อันที่เขาตีเจ้าน้าทีขลาซูเขากับกว่านายจังก็เป็นนังของเด็กเขาเขานันอ๋อนั่นได้มองมองเขาอย่ามาใส่ทั้งตัดีกัเตอมีก็ะดิตึงบังได้วกว่าเจ้าข้าพิมามองกินน่นแดงเส้อเหงกอกสองมือลอยๆค่ะเนาะเยอะนะผมให้ลู้ยิงนะผมอ๋อด้วยโนบอกที่เต้นหน้าทีก็รู้มือใจล้มปัดล้มกับไอ้นั่นอ๋ออ๋อันที่เขาดีเอาเชียงกับเขังเึ้นไ่นเขาเคยเปเอาสิเจ็ดหมื่นนึงก็เอ๋อด้อยู่คราบนนั้น บ้านเขาเขาเล่ด้วยอันเดียวนั้นเจียวขับถึงว่าอิน,นอขนาด้ากูเลตตุกลิ้นกว่เขาเออมองๆเลอยอยู่ตปารีสตุกลิ้นอันนั้นแต่ก็อันให้มันเป็นตั้มแต่เรามองมองไอ้เดียวคนนัน้นเดียวข้าขงเงินเอาไว้เหยื่ออันหนึ่งเลยเนาะคนนั้นขาดมือกัอนเขาเอาเอเมื่อไรยมวอยานาน้องเหล้วอ๋อเมื่อไรยค่ะมวอยานาน้องขํอาอ่าละไรค่ะพี่มองมองจ้าจา มาหาแม่สตาไม่ยอมแม่อ๋อชิงไหนไม่ยอวะอู้สุเปก่อนถึงสาวตรงมั่งสุจัยออเออเอาปาเลยกว่าเลกเ๋อชคหลยองเชีิคุหลองเชยงไหนใกว่าหวางสิ่ขาพลเออมาบอกยังค่มมั้มาบอกคือขามหมดข้บอขึ้นบ่วขันมันนานเปลี่ยนกันหนาอะไรเลยมนชเลยมาอ ก็วิญญาเลยจังหวะมันนานเลยมั้งก็ยางกินอหารได้เินมีกินไว้ละที่ไม่กอตุ๊กแต่ตุกข้อสิเลยมองมองซิมาจนดาซูอันนั้นอะอมอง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 แล้วมองมองไอ้อันเ่าไรเงินพวกคนกึ่งใกล้กินเราเข้ากัดเข้าไปผมว่าทัานเห็นบนนั้นอยู่ ว่ปเปนไอ้นั่นแกระดังปเป็นไอ้หมบช่งนนก็ก็ถามมาเก่าหันให้สุนทกาว่าวีรเป็นลงก่าละซ้ำอ,อ่าก็ว่าคนเหลวันล่างมือไหนมันสิกินหมูที่อยู่มันต้ไหนไหนคนในไนคนห้องวานคนเล้งเออะว่าชูอำช่ำสาติวนันแทมันจังเก้า,าเหอวกน,นีไหชูบินชูเมลูก,กอันก่นาชาติปีกชูด้องหน้า สรางเป็นทางลาสุก็เป็นชันทีามหเสียเท่าเออนี่พวกกรวางชูคนไหนเนี่ยเอาปามันเต๊ะเนี่เอาปามันเต๊ะโบ่กลมาไหนมันโยงมันยิงากว่าเม่ไดรูน้นมื่อค่ยอนาิงไหนสุกีแต่สังกัดมันอาอยโมไรมันชกมันริักดูยังไงยงคาลูอาดันของเรไนมันมีในศูนย์ข้อไหมอ่ามีในศนค่ะ กวห้องมาเลยเนาะอ้าอพี่น้าห้องกางห้องเะรอเจากวาเลยมากสฤติกรรมเส้มากหนาแน่กลำแนมามันมากกวาห้องเลยม้าพี่สายไม่กินข้าวอ่ะไม่ด้เลยหน่พี่สายพี่สาวไม่กินข้าวเขาอ่ะคุณน้องไปท้าให้จำยินเสียหละมามามาเลยวะ น้ออันเดียวเขามีคนอยู่หันในน้องนั่งห้องคนอ่ะมีค่ะพีมองมองป้าป้าและเมีวเขาได้กวาดสินที่จ้องค่ะมื่อในเบลวันหรือที่เป็นบนค่ะอ๋อแต่เดี๋ยวเราพี่โบดลึมกับเย้าอ๋อน้องเขามีเพื่อนอยู่เนาะอ๋อมีอยู่ค่ะมาทำอะไรพีมองมองอันเดียวเขาอังเกียวเขากวาดมดอยู่แน่อ๋อป้าป้าแมวเขากวาดสินที่จ้องค่ะอ๋อลีเยอน่ะเพราะนั้นดังนั้นพีมองมองใครยืงอันมาใไปขึ้นนั่นเหรอ ปี่ซ้ำเฉถึงมาก่ขึ้นน้องความคนในสมองมีอังเกลอันเดียคนในก็ปีจ่รณา z o มเยอกำเนิดกางแส่พีอินอันอันเคยดัดข้ก็มันคนหนึ่งสองกํานนน้องควานั้นในวันนั้นสางทื่ว่าพีดักว่าก้อนนั้นสองน้องความจีทับขามเลยเนาะอ่าว่เป็นก้อนปีมอมองเขาเต้ทับขามอะไรอค่ะเดียพวันนั้นเมื่อในก็สมบินวันเดนสเปียร์มในนักเร่งว่าปนใจ้องไพ่สมบูรณเหลียงกว่าอับดิเกี่เตเต้ในก็ปื้ปีก็ทำเคยดัดว่ามันคนหนึ่งสองก้าใน พ่อนั้นก็น้งองความกว่าสามปีกวเลยนอเวียงเหวนะเพราะถึงนเวียงในที่สังกรัในน้งองความกว่าอ๋อเอาพี่มองมองว่าใะรละพนั้นาก,กว่าลดี้สวนอุยินที่ว่างเยี่ยหอนั่นโอ้นนั้นน่กว่าพ่นั้นอ๋อกว่ารเอ็นน้องอ๋อมามันาลึก็ปรกว่าเขามาทำในมันกว่าเลยในหะน้าอ๋อพี่น้องขานกวเลยให้ทใครห้องเป็นสิลและน้องแล้วอ๋อ เขาก็ไขห้นหรีได้ปนใจไพ่ในเวียงน้องเราเพิ่นน่ะออ เพราคำแต่นายก็ตัชิไหนก็ทุยอาก็ห้างเมื่อบีมอมม่โอ้นองควังโอ้ผลโดนในพิจางเาเมื่งนอกหวามว่าบ้านปิดาราไจขึ้นนั่นเองีตัวยื่อันมาเยอะหนัก็ไม่พิจรณาในนอกหวามในที่นั้นทีเดียวว่าส่มมิอาน้อกหวางสุดในกำลมาในกำลนองความสุดในนี้ินเราเนะโอ้ยพี่งินเาไม่เสยนีดีเหนอมปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลปล่อยเลปล่อยเปล่อยเล่ป่อยเลยปล่อ เาานนออาาขานข้าวกลุ้นกคมช่องอ่รในก็ข้าวยำชิบหไหนู้ในเขาอ่ำต้นฟันมาในเา,าก็มให้สังอ่ะเ้า,าก,ก็อเชียงารายนังยังในเฮ้ดามจ้าดอม,าาอมลีาลาเฮ็ดในเป็นคนฟนกุลิบกอยเฮ้ไปลนไปเลยรับสว 他们要过。

บีน่าหอมในจังหวะซ่อมไข่พอถึงปีไหนเออฉันว่าเขาทำมาซ่อมหันปีหอมในจริงเพราะว่าบีน่าหอมในพูดดีเล่ซุ่มซ sure ่ำบริเย่ไอ้หมอม่อเจอห่าเอาบีน่าหอมมาแน่เออเขาก็ซำโบเล่ขามตั้งเสร็จซ่อมที่ว่าเมื่ออำเปียนทางเลออ๋อได้อยู่ตรงไหนกว่าอำเปียนนี้หลัวมืออยู่เพิ่นไหวๆเออ ตับลรับสิงบอลบอลลูบลุาเลาผู้เลูข้าหน้าหอวมาเขาห๋ออยังยังอีน้นางขาลูเขาเอาปีนาหัวมาขึ้นมาเาดูเลาดูเวลาหัวหน้ในเขากว่าหันกรีเอว่างยีหอนั้นอันเนไอมองมอนใกล้มาตีเลาในอังวัยยศตาตีปีนาหัมเขาเฮ้อันไหเมื่อสัหมาหอบลุยิ n งกัอยู่ไหน

ก็ว่าแตเสี้ยเไงอนดูร่นี่อดูรุ่นก็ว่าไนนะเอามีอะมีหรือังนางสาวไงพาะหมลันหมอวนมันจางปิดเป็หลายเออมันจางเอาคดด้านหน้าเออก็จองว่าในอยู่แตกเสี้ยอ็ชุดล้ล้วนเอาจ้อมจะล้วนเี่เอาใจล้วนมาคุยกอ่ะป้าตัมนังก่ยาวนหมุลัมหลักระบ้มาไลยมาเลัมาเหลววัไหนป้าคุเขาบ้วงขวนเรื่มานกว่ชุดวไนด้

ज मिललीरा出来लाई